ไม่เกิน ห้า คันในไทยที่ออปชั่นเยอะขนาดนี้ ด้วยสีพิเศษนะครับ ไม่ต้องมองว่า wrap นะครับ สีนี้นะครับคือสี Designo Magno Cashmere White หรือสีขาวด้าน เป็นเบาะของ Designo นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเบาะตัวเฉพาะที่ทำกับ Mercedes-Benz นะครับ Analog Clock นะครับ ตัวนี้ก็เป็นออปชันนะ แล้วก็ตรงนี้ตัวปุ่มให้มาดูเห็นไหมฮะ ถังดับเพลิง ถังดับเพลิงเดิมๆติดตัวรถนะครับ เป็นออปชันด้วยนะ สวัสดีครับพบกับผมนะครับ เอิร์ธจาก Top Car นะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะ ไม่พูดไม่ได้ อาจจะพูดยาวหน่อย น่าจะเป็นแค่ไม่เกิน ห้า คันในไทยที่ออปชั่นเยอะขนาดนี้ ด้วยสีพิเศษนะครับ ไม่ต้องมองว่า wrap นะครับ สีนี้นะครับคือสี Designo Magno Cashmere White หรือสีขาวด้าน คันนี้นะครับ Mercedes-Benz SLK สองห้าศูนย์ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ตัว สองห้าศูนย์ นะครับ ก็จะมีแรงม้าที่มากกว่าตัว สองร้อย นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ออปชั่นเต็มยังไง เดี๋ยวพามาชมกันนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ให้ดูจากไฟหน้าก่อน ไฟหน้า เอส แอล เค นะครับ หลายท่านคงยังไม่สังเกตนะครับ ต้องมี สอง ดวงแบบนี้นะครับ ถ้าไฟหน้าตัว low นะครับ จะมีแค่ดวงเดียว และเป็นรู้สึกเป็นฮาโลเจนด้วยนะครับผม ตัวกันชนนี่นะครับ เอ เอ็ม จี แท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ แยกมาอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าอ่าเป็นตัวนี้รวมยาวๆ ต้องมีกันชนแยกแบบนี้นะครับ สีสวยมาก ต้องบอกว่าสีสวยมากจริงๆ สีขาวด้าน ผมให้มีไม่เกิน ห้า คันในไทยที่ออปชั่นเยอะขนาดนี้ และออปชั่นเยอะไง มาดูกันต่อ เนี่ย ดูแพลนดูสีขาวด้านนะครับ Designo Magno Cashmere White นะครับ เป็นสีของเขาเองนะครับ ไม่ได้ทำมาเองนะครับ เป็นไง ดูแลรักษายากมาก แต่สวยมากเช่นกัน โอ้ดูดิ โห สวยงามมากสี มาให้มาตื่นเต้นนะ ว่าออปชั่นเต็มเนี่ยเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าเขียนออปชั่นเต็มไปเรื่อยที่ Top Car ไม่มีนะ บังไว้ก่อนให้ดูตรงด้านข้าง กระจกข้างปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory สามจุดลำโพง Harman Kardon ดูให้ดูเบาะก่อน ให้ดูหนังตรงนี้ก่อน เอ๊ะทำไมต่างจากตัวเบาะแดงปกติ แน่นอนครับ มาชมกันครับ เป็นไงฮะ ยังงงว่าเอ๊ะเบาะแดงตัวนี้คืออะไร แน่นอนครับ เป็นเบาะของ Designo นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเบาะตัวเฉพาะที่ทำกับ Mercedes-Benz นะครับว่าตัว เอส แอล เค นะครับเฉพาะอันนี้ผมพูดถึงเฉพาะตัว เอส แอล เค เนาะ เอส แอล เค ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะลายนี้เลย เขาจะเล่นลูกเล่นตรงตัวลายเบาะมากขึ้น และมีเพลทนะครับ เขียนว่า Designo เนาะโอ้โหดูชัดๆนะครับ นี่เลย Designo แบบเดิมนะครับ นี่ลายของเขาเนาะลายของเขามาไล่มาตรงนี้เห็นไหมนี่ลายของเขาโอเค เดี๋ยวให้มาชมกันต่อ ตรงนี้เห็นไหมฮะถังดับเพลิง ถังดับเพลิงเดิมๆติดตัวรถนะครับ เป็นออปชั่นด้วยนะ ต้องบอกก่อนเป็นออปชั่นด้วยนะเนี่ยโอ้โห ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันต่อข้างใน เดี๋ยวขอสตาร์ทให้ฟังก่อน คันนี้นะครับ service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ครบที่ผมนะ ผมจัดการ service ให้เรียบร้อย เลขกิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ แจ้งก่อนว่าไมล์แท้นะ เอส แอล เค ผมมีวิธีวิธีเช็คนะครับ หลอกกันไม่ได้ คันนี้ไมล์แท้แน่นอน โอเคปะเดี๋ยวไปชมข้างในกันต่อดีกว่า ก่อนที่จะไปออปชันตรงกลางนะครับ ให้ดูพวงมาลัยตรงนี้ก่อนครับ โอ้โห ดูปรับไฟฟ้าด้วยนะ พวงมาลัยปรับไฟฟ้า พวงมาลัยทรง เอ เอ็ม จี multifunction ครบ Paddle Shift มี แรงมาก คันนี้ สองห้าศูนย์ แรงกว่าตัว สองร้อย นะครับ เห็นไหมฮะ Analog Clock นะครับ ตัวนี้ก็เป็นออปชันนะ แล้วก็ตรงนี้ตัวปุ่มให้มาดู ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะอุ่นทั้งสองคู่นะ ตัวนี้เป่าคอใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ตัวนี้โช้คไฟฟ้า ตัวนี้ปิด อ่า เอ บี เอส เนาะ ตัว Traction Control เนาะ ตัวนี้ก็เป็น Eco นี่เห็นไหม เป่าออกมาแล้ว ผมเป่าออกมาแล้ว นี่เริ่มอุ่นแล้วด้วย เนาะ ดีครับ ดีมาก ใช้คำว่าดีมาก เป่าคอเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นลมปกตินะครับ ไม่ใช่ว่าลมเย็นนะ อันนี้ผมกดให้ดูว่าออปชันเนี่ยใช้งานได้ แอร์ มาในส่วนเรื่องแอร์เนาะ แอร์เย็นนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรามีสตาร์ส่วนตัวนะครับ เช็คได้ ตอนนี้ก็ no fault ใดๆนะครับสำหรับแอร์ ลำโพงในส่วนของ Harman Kardon ดีมาก ดีมากๆ บอกเลยว่าดีมากเนี่ยใช้งานได้หมด เห็นไหมช่องเก็บของตรงนี้น่าใช้งานได้เห็นไหมตรงนี้ใช้งานได้นะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นตัวเปิดประทุน ตรงนี้ช่องเก็บของ ยู เอส บี มีให้ใช้นะครับ โอเค สวยงามมาก และบอกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปด้านหลัง เดี๋ยวจะเปิดปิดประทุนให้ดูกันอีกทีนะครับ คันนี้มีออปชันพิเศษที่ทุกคนต้องการ นั่นก็คือออปชัน Magic Sky นะครับผม ตรงนี้นะ ตรงนี้เห็นไหมปุ่มเนี้ยส่วนใหญ่ไม่มี กล้าพูดเลย เดี๋ยวปิดประทุนให้ชมกันก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวฟังเสียงนะ อันนี้ปิดประทุนให้ฟังเสียงนะครับ โอเค ถ้ากระจกขึ้นนะครับ ก็หมายความว่าเรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนสำคัญนอกจากตัวเบาะพิเศษและออปชั่นครบเนี่ย มีอะไร Magic Sky ดูนะฮะ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นชัดไหมเนี่ย ตอนแรกผมไม่เห็นไฟที่ร้านเลยนะ เนี่ยอันนี้ปิดก็จะเป็นสีอมฟ้านะครับ นี่เป็นสีออกเหลืองๆแล้ว หายากนะ ออปชั่น Magic Sky ผมทำมาก็เจอแค่สองคันเอง และยิ่งคันนี้ออปชั่นเต็มกริบเลย กริบจริงๆ กริบจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดประทุนให้ชมกันอีกทีแล้วรีวิวกันต่อเนาะ เป็นไงครับ เนียนๆ ไม่มีเสียงเนาะ Magic Sky ใช้งานได้ เบาะพิเศษไม่ซ้ำใคร เครื่องยนต์ เอส แอล เค สองห้าศูนย์ ออปชั่นเต็มเปี่ยมแถมถังดับเพลิงให้ด้วย เลขกิโลเมตรก็แท้ มีที่ไหน มีที่ท็อปคาร์นี่แหละครับผม เท ผมให้ดูก่อน ไฟก็เป็นปกติของ เอส แอล เค เลยนะครับ ให้ดูตรงนี้ ก็เป็นตัว windshield นะครับผม เห็นไหม ก็ใช้สำหรับบังลมเนาะ ไม่ให้แบบเข้ามาในห้องโดยสารมากจนเกินไปนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันมี กล้องรอบคันมี และดูครับ เอส แอล เค สองห้าศูนย์ ลงเล่ม สองห้าศูนย์ นะครับ ไม่ได้เอามาติดเล่นนะครับ ดูข้างในสิ อ่า นี่นะครับ พับเก็บอย่างเรียบร้อยดีนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ไม่มีปัญหาครับ คันนี้ตรวจเช็คเรียบร้อย ทุกอย่างสีสวยด้วยเบาะพิเศษ ที่พูดออปชันเยอะเนี่ย กล้าพูดว่าไม่น่าเกิน ห้า คันในไทยนะ ที่มีอย่างนี้ อันนี้ ห้า คันคืออีก สี่ คันคือผมไม่รู้นะ แต่ตีเผื่อไว้ว่าอีก สี่ คัน แต่ที่เห็นมาคือไม่มีที่เต็มขนาดนี้ ตัวล้อ เอ เอ็ม จี นะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ก็ยางดอกยังเยอะอยู่ใช้งานได้ สบายๆป่ะ ไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า อ่ะ ดู เดิมๆนะครับ แห้งๆ เป็นไงฮะ เดิมทุกอย่างมา ลงไปเลยครับ คันหน้าก็เดิมนะครับ นี่นี่ก่อนก่อนจะแวะไปนะครับ ดูตัวเครื่องก่อน service ให้หมดแล้ว ไม่มีรั่วซึมด้วยนะครับ โอเค ไปกันต่อ โอ้โห หามาได้ยังไง มีแล้วที่นี่ท็อปคาร์ ราคาผมว่าสมเหตุสมผลนะ ที่ผมกำลังจะตั้งขายเนี่ย คือหาให้ตายไงก็ไม่มีอะ สีนี้ด้วย ออปชั่นเต็มขนาดนี้นะ ต้องต้องคุยกันที่ออปชั่นเต็มขนาดนี้นะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหาไม่ได้แล้วที่ออปชั่นแบบนี้นะครับ และไมล์แท้นะครับ มีที่เรานะครับ ท็อปคาร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง เอ็ม จี รอบคัน Magic Sky Analog Clock เบาะ Designo สี Designo Magno Cashmere White นะครับผม เป่าคอ โช้คสปอร์ต แล้วก็จะเป็นเบาะอุ่นนะครับ หาไม่ได้แล้ว มีที่นี่แน่นอนนะครับ มีถังดับเพลิงด้วย ราคาท็อปคาร์นะครับ ขอเสนอขายนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้นะครับ เรายังมีการรับประกันเครื่องเกียร์เหลือหลายร้อยแปดสิบรายการ สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล ให้กับทุกท่านอีกด้วยนะครับ ก็จะได้ขับอย่างสบายใจนะครับ อยากนัดดูรถคันนี้นะครับ แอดไลน์มาที่เราครับ แอท ท็อปคาร์แปดแปด นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ท็อปคาร์แปดแปด ตรงนี้นะครับผม หรือ search Google Map นะครับ ท็อปคาร์แปดแปด นะครับ ก็ทางเราอยู่ที่ถนนสุคนธสวัสดิ์ติดถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ ใกล้กับโรงเรียนสตรีวิทย์สองนะครับผม ก็ฝากนิดนึงนะครับว่า สำหรับทุกท่านที่ดูผ่าน YouTube นะครับให้มาติดตามที่ Facebook นะครับเราจะมีโปรโมชั่นดีๆแคมเปญดีๆมากมายนะครับและยิ่งแล้วใหญ่เลยเดือนธันวาคมและมกราคมเราจะจัดโปรโมชั่นลดมากสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผมก็มาติดตามที่ Facebook ของ Top Car นะครับอยากดูสต็อกรถของเรานะครับ search เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปคาร์ แปดแปด ดอท คอม นะครับเข้ามาที่ซื้อขายรถได้เลยครับผมโอเคครับย้ำอีกครั้งครับ Mercedes-Benz SLK สองห้าศูนย์ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับสีพิเศษ Designo Magno Cashmere White หรือว่าสีขาวด้านนั่นเองนะครับเบาะก็เป็น Designo นะครับ Magic Sky แล้วก็ออปชั่นเต็มหมดเลยลำโพง Harman Kardon ด้วย ทาง Top Car ขอเสนอขายนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้เหลือหลายร้อยแปดสิบรายการรวมรถสไลด์ฉุกเฉินนะครับสองปีเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลมอบให้อีกด้วยนะครับผมหากสนใจนะครับ add ไลน์หาเราเลยครับที่ TOPCAR แปดแปด นะครับ แอท ท็อปคาร์ แปดแปด ตรงนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับอย่าลืมครับซื้อขายรถต้อง Top Car ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ